พระทุรคา หรือพระศรีมหาทุรคาเทวี เป็นปางหนึ่งของพระอุมาเทวี มีความหมายว่า ผู้เข้าถึงได้ยาก ไม่ว่าจะเป็นเทพเจ้า มนุษย์ อสูร แม้แต่พระศิวะพระพรหมหรือพระวิษณุ ก็ไม่อาจจะสังหามหิงสาสูรได้ มีเพียงหญิงสาวที่ไม่ได้เกิดอย่างธรรมชาติ และเป็นหนึ่งในอำนาจทั้งหมดของจักรวาล ซึ่งก็คือ พระแม่ทุรคา ซึ่งเกิดจากอำนาจทั้งปวงของเหล่าเทพเจ้า พระแม่ทุรคาอยู่ในลักษณะของกายาที่สุนทรีที่สุดในสามโลก มี10 กร มีอำนาจอย่างไม่สิ้นสุด มีพระวรกายสว่างไสว มีสามเนตร มีพระเกศาที่นุ่มสลวย มีสีผิวเป็นทองแดง และมีดวงจันทร์ขนาดใหญ่บนพระนราช ทรงประทับอยู่บนสิงโตหรือเสือ อยู่ในท่าสังหารมหิงสาอสูร ซึ่งเป็นลูกของอสูรลัมพะกับนางกระบือ ซึ่งได้รับพรจากพระพรหมให้เป็นอมตะ และลบชนะทั้งสามโลก พระแม่ทุรคาทรงมีเครื่องแต่งกายเป็นสีฟ้ามหาสมุทรที่แวววาว และส่องรัศมีอย่างไม่มีที่สิ้นสุด